โควิดไม่ติดเหมียวเมียว เรื่องตุ๊บปอง ภาพกมลพร เมียวเมียว เหมียวเมียวแมวน้อยหูตั้ง ชอบส่งเสียงดัง เหมียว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  คิดว่าตัวเองเสียงหวาน เดินส่งเสียงลั่น เหมียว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  แม่นกชะโงกหน้ามาดู นี่ช่างไม่รู้อะไรเลยเหมียว แม่วัวรีบบอกทันที กลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะเหมียวเหมียว โควิดติดกันลืมๆ ยังมาทำครึ้มครึกครื้นเดินเที่ยว ตอนนี้อย่าออกไปไหนเราต้องเข้าใจหน่อยนะเหมียวเหมียว ต้องใส่หน้ากากอนามัย มันอันตรายอย่ามาแก่นเซียว ล้างมือบ่อยๆด้วยนะ ไอนะจามนะปิดปากมิดเชียว จานช้อนของใครของมัน แก้วน้ำแยกกันไม่ข้องไม่เกี่ยว เหมียวเหมียว ขอบใจได้คิด ว้ายกลัวโควิด เหมียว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  กลับบ้านอาบน้ำทันที แต่นี้แต่นี้ไม่ออกไปเที่ยว อยู่บ้านพ่อแม่ใกล้ชิด อย่างนี้โควิดไม่ติดเหมียวเหมียว เย้ บ๊ายบาย